คุณเคยตั้งใจจะเปลี่ยนตัวเองไหมครับ เช่น อยากตื่นเช้า อยากจะออกกำลังกายนะ อยากอ่านหนังสือ หรืออยากเลิกผลัดวันประกันพรุ่ง แต่สุดท้ายพอผ่านไปแค่ไม่กี่วัน ทุกอย่างก็กลับมาเป็นเหมือนเดิมครับ จนหลายๆคนเนี่ยอาจคิดว่าตัวเองขาดแรงบันดาลใจ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่เราขาดอยู่ไม่ใช่แรงบันดาลใจครับ แต่ว่าเราขาดวินัย เพราะว่าแรงบันดาลใจเนี่ยทำให้เราเริ่ม แต่ว่าวินัยเนี่ยทำให้เราไปต่อได้จนถึงเป้าหมายนั่นเองครับ วินัยเนี่ยคือการทำสิ่งที่เราควรทำแม้ในวันที่เราไม่อยากทำก็ตาม ซึ่งการมีวินัยเนี่ยไม่ใช่เรื่องของพรสวรรค์ แต่เป็นเรื่องของการฝึก มันก็เหมือนกับกล้ามเนื้อ ถ้าเราฝึกบ่อยๆ มันก็จะแข็งแรงขึ้นนะครับ แต่ถ้าเราปล่อย มันก็จะอ่อนแอลงทุกวัน ผมอยากให้เราลองถามตัวเองดูครับ ว่าในแต่ละวันเนี่ยเราใช้เวลาทำในสิ่งที่เราควรทำมากแค่ไหน เราเสียเวลาไปกับสิ่งที่ทำให้เราสบายชั่วคราวไปมากขนาดไหน บางคนอยากหุ่นดี แต่ไม่ยอมออกกำลังกาย บางคนอยากมีเงิน แต่ไม่ยอมลงมือทำ บางคนอยากเก่งภาษาอังกฤษ แต่ไม่เคยฝึกพูดเลย วินัยคือสิ่งที่แยกคนที่แค่ฝัน กับคนที่ลงมือทำจริงออกจากกันนั่นเองครับ คุณไม่ต้องเริ่มจากอะไรที่ยิ่งใหญ่ครับ แค่เริ่มจากสิ่งเล็กๆที่ทำได้ทุกวัน อย่างเช่นการอ่านหนังสือวันละ10หน้า ออกกำลังกายวันละ15นาที หรือฝึกพูดภาษาอังกฤษวันละ5นาที ที่สำคัญคือต้องทำทุกวันไม่หยุด แม้ว่าคุณจะไม่อยากทำ อย่าประเมินค่าของความสม่ำเสมอต่ำไปนะครับ เพราะสิ่งเล็กๆที่เราทำซ้ำๆจะกลายเป็นพลังมหาศาลในระยะยาวครับผมเข้าใจครับ บางวันเราก็เหนื่อย บางวันเราก็ไม่มีอารมณ์ แต่จำไว้นะครับ วินัยไม่ใช่การทำเพราะมีอารมณ์ แต่วินัยคือการทำแม้จะไม่มีอารมณ์ที่จะทำ คนที่ประสบความสำเร็จไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นเสมอไป แต่เขาสม่ำเสมอกว่า เขาไม่ยอมแพ้ เขาทำต่อไปในสิ่งที่ไม่มีใครเห็น จนวันหนึ่งผลลัพธ์มันพูดแทนตัวเขาเองครับ และสุดท้ายนี้ผมอยากบอกคุณว่าการสร้างวินัย มันอาจจะไม่ใช่เรื่องง่าย แต่มันคุ้มค่ามากที่สุดในชีวิต เพราะทุกครั้งที่เรามีวินัย คุณกำลังพิสูจน์ให้ตัวเองเห็นว่า คุณควบคุมชีวิตตัวเองได้ ไม่ใช่ปล่อยให้ความรู้สึก หรือความขี้เกียจเข้ามาควบคุมคุณ เริ่มจากวันนี้ได้เลยครับ ไม่ต้องรอแรงบันดาลใจ แค่เริ่มทำวันละเล็ก วันละน้อย แต่ถ้าคุณทำได้ทุกวัน คุณจะได้เห็นตัวเองในรูปแบบที่คุณไม่เคยคิดมาก่อน ว่าตัวเองจะสามารถเป็นได้ สุดท้ายนี้จำไว้นะครับ วินัยคือสะพานระหว่างความตั้งใจกับความสำเร็จ อยากเปลี่ยนชีวิต เริ่มสร้างวินัยตั้งแต่วันนี้ครับ ก่อนจากกันไปในวันนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยนะครับ เพราะว่าทุกๆกำลังใจจากพวกคุณ เป็นแรงผลักดันให้ผมทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะครับ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ